ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม แดดมันแยงตานะก็วันนี้นะครับผมเราจะมาคุยกันเรื่องรู้ก่อนเลี้ยงนี่คือผมจะบอกหมดเลยนะครับพวกข้อเสียกบเนี่ยถ้าทุกคนรับได้นะครับหมายถึงคนที่รับได้นะคือเลี้ยงได้นะครับผมแต่ว่านะครับมันก็ไม่ได้ง่ายนะคือบางคนเนี่ยตอนแรกคิดว่าตัวเองทำได้แต่พอได้นำไปเลี้ยงจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะสุดท้ายก็ต้องเอาไปขายต่อหรือฆ่าทิ้งอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เอาไปปล่อยนะมันก็ไม่ควรทำใช่ไหมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำความรู้จักกับข้อเสียของกบยักษ์นี่ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับครับก็สำหรับข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นประสบการณ์ตรงจากผมเลยนะครับผมซึ่งเพื่อนๆหลายท่านที่เลี้ยงกบด้วยกันเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ที่เลวร้ายกว่านี้หรือว่าดีกว่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับให้คิดในมุมแบบบวกลบไว้ก่อนเนาะสำหรับผมนะครับข้อเสียข้อแรกเลยคือน้องกบเนี่ยเวลาอึเนี่ยขี้เหม็นมากนะครับผมเราต้องทำความสะอาดตลอดนะครับอย่างเช่นวันนี้อึปุ๊บเราต้องเช็คละเช้าเย็นเช้าเย็นเราอย่าให้อึของกบเนี่ยมันแช่ไว้นานนะครับไม่อย่างนั้นมันจะเกิดแบคทีเรียจะทำให้เหม็นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็จะทำให้น้องกบของเราเนี่ยป่วยได้ นะเราขยันหรือเปล่าขยันล้างขี้กบหรือเปล่า
Okay.
ส่วนข้อที่2นะครับน้องกบเนี่ยเป็นสัตว์กินเนื้อเนาะเราต้องหาเนื้อสดหรือไม่ก็หาแมลงที่ยังมีชีวิตให้เขากินนะครับอย่างเช่นหนอนนกนะครับแมลงสาบหรือไม่นะครับผมพวกหนูแช่ลูกเจี๊ยบแช่เนี่ยเราหาให้เขากินได้เปล่าไม่นะครับผมเราต้องทำใจเรื่องนี้ด้วยนะข้อ3นะครับผมราคากบแค่เนี้ยราคาเป็นพันโอ้โหเป็นไปได้นะครับเพราะว่ากบสายพันธุ์เนี้ยมันเรียกว่ายังไงอ่ะเพาะพันธุ์ค่อนข้างยากและข้อต่อไปนะครับผมความรับผิดชอบเรามีความรับผิดชอบให้เขาหรือเปล่าอย่างเช่นนะครับเรานำเขามาเลี้ยงวันเนี้ยเลี้ยงไปได้เดือน2เดือนกูเบื่อแล้วไงกูไม่อยากเลี้ยงแล้วอ่ะกูก็เอาไปทิ้งอย่างนี้ก็ไม่ควรนะครับผมเราต้องถามใจตัวเองดีๆก่อนนะครับก่อนที่เราจะเลี้ยงอะไรเนี่ยเราจะต้องถามใจตัวเองว่าเรามีความรับผิดชอบพอที่จะรับผิดชอบชีวิตหนึ่งชีวิตของเขาหรือเปล่า เนี่ยต้องคิดให้ดีนะนั้นๆนะ <laughs> อีกอย่างนะครับผมก็เวลานะครับผมอย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนผมก็เป็นคนทำงานนะทำงานบริษัทอย่างเงี้ยผมต้องจัดสรรเวลาอย่างเช่นวันอาทิตย์สักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมจะต้องพาน้องกบนะครับผมออกมาว่ายน้ำ โดนแดดบ้างนะครับแดดอ่อนๆยามเช้าว่ายน้ำเล่นกันนะครับผมประมาณนี้นะครับเพื่อให้เขาผ่อนคลายเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมครอบครัว ครอบครัวก็สำคัญนะเราจะเลี้ยงอะไรสักอย่างเนี่ยครอบครัวต้องเห็นด้วยนะครับเห็นชอบและเห็นด้วยอย่างเช่นนะครับเด็กๆอยากจะเลี้ยงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคอยดูแลแล้วก็คอยช่วยเหลือนะครับในการเลี้ยงกบหรือว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเด็กๆไม่ใช่แค่กบนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ตัวไหนก็ช่างนะครับผมน้องๆที่อยากจะเลี้ยงเนี่ยต้องปรึกษาผู้ปกครองก่อนนะครับข้อต่อไปนะครับผมโรคภัยไข้เจ็บ กบก็มีโรคภัยไข้เจ็บนะทุกคนของพี่เกมนี่ก็ป่วยบ่อยอย่างเจ้าเอก็ป่วยจนตายเลยนะกบพวกนี้นะครับผมสามารถรักษาได้นะครับผมโดยการใช้ยาหรือไปพบแพทย์นะครับผมเราต้องเผื่อค่าใช้จ่ายในด้านนี้ไว้ด้วยนะและข้อสุดท้ายนะครับเพื่อนๆเนี่ยสำคัญเลยนะนั่นก็คือความรู้รู้ก่อนเลี้ยง ก็หาศึกษาได้นะครับ ตามเว็บตาม YouTube ตามอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยหาศึกษาได้เลยนะครับผมเพราะว่าก่อนที่เราจะเลี้ยงอะไรเนี่ยเราต้องศึกษาให้ดีก่อน การกินการอยู่ ความต้องการของเขาโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ เราต้องพร้อมด้วยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะเห็นเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าช่วยบอกข้อเสียของกบหน่อยว่ามันเป็นยังไง ข้อเสียที่พี่เกมเจอมาก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เลี้ยงน้องกบและเจอข้อบกพร่องหรือข้อเสียอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้ายื่นโอ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยเอ้า โอ้โหไม่ชอบถ้วยแล้ว เอาใหม่เอาใหม่บ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็วบุยบุยสายตาพิฆาต